สาวลูกครึ่งกับชุดไทย เปิด 8 ดาราสาวลูกครึ่งอังกฤษสวยสง่าในชุดไทย เรียกได้ว่าสลัดจากลุคสายฝอมาเป็นสาวไทยแท้มีความอ่อนหวานโดดเด่นแต่สวยคม จะมีสาวลูกครึ่งอังกฤษคนไหนกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 8 เบลล่า รานีแคมเปญ สำหรับนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษได้เชื้อฝรั่งมาจากทางคุณพ่อ สวยคม ขึ้นแทนเป็นนางเอกร้อยล้านกับการปลุกกระแสชุดไทยจากเรื่องบุพเพสันนิวาส แม้จะเป็นนางเอกลูกครึ่ง แต่ว่าสาวเบลล่าก็งามสง่าในชุดไทยมากๆ มีความอ่อนหวานแบบสไตล์ไทย และไม่ว่าจะชุดไหนจากยุคสมัยไหนเบลล่าก็เอาอยู่จ้า อันดับที่ 7 นาตาลีเดวิด คุณแม่ลูกหนึ่ง อดีตนักร้องและนักแสดงสาวเป็นลูกครึ่งระหว่างไทยและอังกฤษ โครงหน้าชัดมาตั้งแต่เด็กแล้ว ซึ่งใบหน้าของสาวนาตาลีนั้นออกไปทางฝรั่งซะมากกว่า แต่เห็นหน้าฝรั่งแบบนี้บอกเลยว่าพอได้มาสวมชุดไทย สวยสง่างามเหมือนกับสาวไทยแท้เลยล่ะจ้า อันดับที่ 6 แคทริยา อิงลิช อดีตนักร้องสาวมีเชื้อสายลูกครึ่งไทยและอังกฤษ แม้ว่าจะอายุ 45 แล้วแต่ความสวยก็ยังแจ่มเหมือนสมัยสาวๆ แต่ความเป็นลูกครึ่งนั้นก็ไม่อาจจะสยบความเป็นหญิงไทยไปในตัว ซึ่งนานๆทีจะได้มีโอกาสถ่ายแบบในชุดไทยสุดอลังการ แต่งานนี้เห็นแล้วต้องบอกเลยว่างดงามเกินคำบรรยาย อันดับที่ 5 แพทริเซีย ทันชนกกูด นักแสดงและนางแบบหญิงลูกครึ่งไทยอังกฤษมีความสวยคมและอ่อนหวาน สลัดจากลุคสายฝอด้านฝรั่งแต่งตัวในชุดไทย แม้ว่าจะเป็นสาวลูกครึ่ง แต่ต้องบอกเลยว่างามสง่าไม่แพ้กับสาวไทยกันเลยละจ้า อันดับที่ 4 แซมมี่ คาเวล สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษมีความเป็นสายฝอไปในตัว และนานๆทีเราจะได้เห็นว่าสาวแซมมี่นั้นจะสลัดจากลุคสาวเซ็กซี่มาเป็นสาวหวาน สวมชุดไทยแบบเต็มยศสุดอลังการ งดงามเหมือนกับนางในวรรณคดีกันเลยละจ้า อันดับที่ 3 ซูซี่ สุจิรา แอนเจลีนา เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างไทยและอังกฤษสวยเข้ม ตาคม ลุคสายฝอ แม้ว่าใบหน้าของเธอนั้นจะออกไปทางฝรั่งก็ยังเป็นสาวหน้าลูกครึ่งที่แต่งชุดไทยได้สวยสง่างามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยมาจากยุคสมัยไหนก็สวยเด่นหมดทุกชุดกันเลยละจ้า อันดับที่ 2 ขวัญอุสามณี สำหรับนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษเรียกได้ว่ามีความลุคสายฝอแบบฝรั่ง แม้ว่าจะมีใบหน้าที่อินเตอร์ แต่ถ้าได้มาสวมชุดไทยบอกเลยว่ามีความงดงามหรูหราสะกดทุกสายตา สลัดคราบสาวฝรั่งไปเลยละจ้า อันดับที่ 1 ชมพู่อารยา เจ้าแม่แฟชั่นนักแสดงสาวผู้ดี โดยคุณพ่อของสาวชมพู่นั้นเป็นชาวอังกฤษ และฝั่งคุณแม่เป็นชาวไทย แต่ใบหน้าของสาวชมพู่นั้นก็ออกไปทางฝรั่งซะมากกว่า แม้ว่าจะหน้าฝรั่งแบบนี้ แต่ถ้าหากได้มาสวมชุดไทย บอกเลยว่างดงามแบบสาวไทยแท้กันเลยละจ้า